สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Chanidapa Permpoon นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายจากบริษัทสวนซื้อนันทาค่ะ วันนี้ตั้งใจจะพาพบคุณลูกค้าเพื่อจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมให้กับคุณลูกค้าได้ค่ะ ก่อนอื่นขอถามนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่าคะแบบว่าเวลาที่เราซื้อสินค้าหรืออุปกรณ์อะไรมาใช้งานเนี่ยตอนแรกก็ดูดีนะคะ แต่พอใช้ไป ไม่นานก็เจอปัญหาค่ะแบบเช่นเสียบ่อยชำรุดง่ายหรือว่าเวลาติดต่อขอความช่วยเหลือจากบริษัทเนี่ยกลับไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร ถ้าเคยเจอแบบนี้นะคะดิฉันเข้าใจเลยค่ะเพราะลูกค้าหลายคนนะคะก็เล่าเรื่องคล้ายกันกับดิฉันเสมอค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจึงถูกออกแบบขึ้น มาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้โดยตรงค่ะ จุดเด่นอย่างแรกนะคะเลยคือเรื่องคุณภาพค่ะ คุณภาพสินค้าของเราผ่านมาตรฐานการรับรอง ระดับสากลมี ทดสอบความทนทานในห้องแลบรวมถึงผ่านการใช้งานจริงจากผู้ใช้หลายกลุ่มนะคะ ผลที่ได้คือสินค้าของเรามีอายุการใช้งานยาวนานกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปถึง 2 เท่าค่ะ เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวใช้ได้นาน คุ้มค่าไม่ต้องปวดหัวซ่อมบ่อยๆเลยนะคะ นอกจากคุณภาพแล้วนะคะ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือ บริการค่ะ บริการหลังการขายค่ะ หลายคนอาจเคยผิดหวังกับการซื้อของที่บริษัทไม่ดูแลหลังการขาย แต่ของเรานะคะแตกต่างออกไป เรามีทีมงานคอยดูแล 24 ชั่วโมง 24 hours นะคะ มี call center ที่คุณลูกค้าสามารถโทรหาได้ทันทีค่ะ รวมถึงมีบริการเข้าไปดูแลถึงที่ในกรณีที่มีปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งตรงนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่ประทับใจมากเขารู้สึกว่าได้รับความใส่ใจจริงๆ ไม่แค่ซื้อแล้วจบไปค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะดิฉันอยากเล่า ตัวอย่างจากลูกค้าจริงค่ะ ลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ทำธุรกิจร้านกาแฟ ตอนแรกเขาใช้สินค้าทั่วไปราคาถูกกว่าของเราเล็กน้อย แต่ใช้ไปแค่1 ปีก็เริ่มมีปัญหาเครื่องเสียบ่อย จนต้องหยุดขายชั่วคราว ซึ่ง ทำให้ต้องเสียรายได้แล้วก็เสียลูกค้าพอเปลี่ยนมาใช้สินค้าของเราอะเขาใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานเกือบ3 ปีแล้วแทบไม่มีปัญหาเลย แถมยังบอกว่า ประหยัดเงินในระยะยาวเพราะแบบไม่ต้องซ่อมหรือว่าเปลี่ยนบ่อยๆ นอกจากคุณภาพและบริการแล้วเราก็ยังใส่ใจเรื่องความคุ้มค่าของลูกค้าค่ะ หลายท่านบอกว่าถึงราคาของเราจะสูงกว่าท้องตลาดเล็กน้อยนะคะ แต่ เมื่อคิดในระยะยาวนะคะคุณลูกค้ากลับถูกกว่า เพราะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบจุกจิกแบบหลังการใช้งานทีหลังอะค่ะ อีกทั้งยังช่วยให้ทำงานได้สะดวกขึ้น ประหยัดเวลาซึ่ง ถ้าเราลองคิดดูนะคะ เวลาที่ประหยัดได้ก็คือกำไรอีกอย่างหนึ่งของลูกค้าด้วยค่ะ และตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษที่น่าสนใจมากๆด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ ตัดสินใจภายในเดือนนี้ จะได้รับส่วนลดพิเศษทันที 20% ค่ะ พร้อมกับรับประกันการใช้งานยาวนานถึง 2 ปีเต็ม ถ้าเกิดมีปัญหานะคะทีมงานของเราจะเข้าไปดูแลให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีของแถมพิเศษนะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานอีกด้วย ซึ่งบอกตรงๆเลยค่ะว่าโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ คุณลูกค้าหลายคนก็เริ่มจองแล้วนะคะ ดิฉันอยากให้คุณลูกค้านะคะลองจินตนาการดูค่ะ ถ้า วันหนึ่งเราเลือกใช้สินค้าที่ทนทานไม่ต้องกังวล เรื่องเสียบ่อย มีทีมงานคอยดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา คุณลูกค้าจะได้เอาไป เวลาต่างๆของลูกค้าให้ไปโฟกัสกับเรื่องสำคัญจริงๆในชีวิตอะเช่นการทำธุรกิจหรือการทำงานด้านอื่นๆได้มากขึ้น มัน จะสบายใจแค่ไหนคะคุณลูกค้าลองคิดดูนะคะ อะ สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขอสรุปสั้นๆว่าจุดเด่นของเราคือคุณภาพที่เหนือกว่าความคุ้มค่าในระยะยาว และบริการหลังการขายที่จริงใจ ดิฉันมั่นใจว่านี่จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคุณลูกค้านะคะ หากคุณลูกค้าสนใจ ดิฉันยินดีให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ และช่วยดำเนินการให้ทันทีค่ะ ขอบคุณมากๆที่สละเวลาฟังการนำเสนอในวันนี้นะคะ ดิฉันหวังว่าจะได้มีโอกาส ดูแลคุณลูกค้า ได้อย่าง ทั่วถึงทันทีนะคะ เมื่อลูกค้าโทรมา เราพร้อมที่จะไปโดยทันทีทันใดและเร็วที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ไว้ใจเราค่ะ